เอาแล้วว่ะ
เอาแล้ว
เอาแล้ว
ตัวช่วย
ตัวแรก โอ้โหตะเพียนยังสวย อันนี้ก็เอา ครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชม FC รวมถึงนานานักตกปลาทุกท่านนะครับผม ตอนนี้ก็ จะ5 โมงเย็นแล้วครับผม ตะปองก็พามาตกปลาหน้าดินกันที่ อ่างเก็บน้ำอีกเหมือนเช่นเดิมนะครับ ก็วันนี้ก็ มีสูตรเหยื่อมาฝากนานากันนะครับผม เดี๋ยวจะ ลงรายละเอียดให้ดูนะครับ ก็ตอนนี้ก็แบ่งออกมา ครึ่งกิโลนะครับ เอามาใช้ผสมกับนมเปรี้ยวนะครับผมวันนี้ ก็เมื่อวานนี้ก็ได้ก็เพราะ สูตรนี้เลยครับผม ใช้1กล่องนะครับ กับนมเปรี้ยว ก่อนนี้ก็ <laughs> นั่งโต๊ะกันหลายคนครับนู่น ฝังงอนอีกเยอะ ก็เราก็ยังมาตามหาปลานิลไซโบโบกันอยู่นะครับผมวันนี้ มาดูกันว่าเย็นนี้เราจะเจอหรือไม่นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวไงแล้วผสมเหยื่อแล้ว จะปั้นใส่ตะกร้อแล้วก็ไปติดตามรอชมผลงานกันเลยนะครับผมไปดูสูตรเหยื่อครับว่ามีอะไรบ้างครับไปครับผมลุย โอเคครับผมมาเดี๋ยวจะปั้นเหยื่อให้ดูนะครับ เป็นตะกร้อกับเบ็ดเบอร์เล็กๆนะครับนี่ ชั้นแรกเราก็จะยัดให้เต็มตะกร้อไปเลยนะครับ ชั้นแรกนะครับ ก็ตัวเบ็ด นอน แนบข้างนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็หุ้มนะครับผม โอเคครับ ประมาณนี้ครับผม ลุย เตรียมไว้3ลังนะครับวันนี้
โอ้ย มันจม
เอาแล้วว่ะ
เอาแล้วว่า
เอาแล้ว ลงไปแป๊บเดียวมีตัวมาเอาแล้ว นี่ไง
น่ะ น่ะ ตัวช่วย
ตัวแรกครับผมตะเพียนยังสวยเลย เมื่อวานไม่ได้สักตัว วันนี้ประเดิมด้วยตะเพียนครับ
จะไปไหนเหรอ เมื่อวานก็มา
เมื่อวานมาได้ไป8 ขีดตัวหนึ่ง3 ขีดตัวหนึ่ง
อ๋อ
นิน เอาแล้วนี่วะ
เอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ตัวโตไหม
หลุด
เออ
โอ้ หลุดไปซะงั้น
หืม
โดนวะ
โหนไหม
โอ้ยตะเพียนตะเพียนยังสวย
โอ้ สองตัวแล้วจะช่วยว่าวันนี้
ตัวสวยมากสวยงาม ตะเพียน
โอ้ยต่อหมด
โดน เม็ดโฟมหายเม็ดทั้งเลย เดี๋ยว6 โมงแล้วนะครับตอนนี้ ได้ปลาอยู่2 ตัวเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเก็บมาเปลี่ยนเหยื่อนะครับผม <laughs> โอ้ยเก็บมาเปลี่ยนเหยื่อ ได้ปลามาด้วยซะงั้น ครั้งที่สองแล้วนะครับผมที่กินแล้วไม่วิ่งนะครับนี่ตัวที่สองแล้วด้วย โอ้แน่จริงๆ เก็บเบ็ดมาเปลี่ยนนะครับ หิวเฉยเลย เอาแล้วครับกลางอันกลางเอาแล้ว โดนครับผม โดนครับ ยังปิดปลาตะเพียนอยู่นะครับผมกินไวมากเลยเพิ่งเปลี่ยนเหยื่อลงไปนะครับนี่ยังแตกไม่หมดเลย โอเคครับผมตอนนี้ก็เปลี่ยนเหยื่อชุดสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ปลากินหางตัวมากครับผม บรรยากาศข้างบนนี่ก็ เหมือนจะมีฝนนะครับ เมื่อเช้านี้ก็ตกอยู่นะครับผม อันนี้ ก็เอา โอ้ย อันริมก็เอาอันกลางก็เอานะครับ ไม่โดน วัดไม่โดนนะครับผม เหมือนยังมีตัวอยู่นะครับ โดนวะ โดนครับผม โอ้ หุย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  โอ้ย โอเคครับผมมาจะได้ครับปลานิล ไซส์ประมาณ2 ขีดกว่านะครับเข้าเอาจนเย็นเลยนะครับนี่ ไม่ถึง3 ขีดนะครับดู2 ขีดครึ่งโดยประมาณนะครับ ก็ ตัวสวยๆเลยนะครับ2 ขีดกว่า เดี๋ยว ครับผมตอนนี้ก็6:45นะครับก็ เก็บอุปกรณ์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผม ผลงานในวันนี้นะครับ ปลาตะเพียนอยู่5 แต้มนะครับผมแล้วก็ปลานิลนี่ เพิ่งจะมาเอาตอน เย็นเลยนะครับผม นานเข้านะครับวันนี้ ก็เหยื่อสุดนี้ก็นานาก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับผมไม่มีถูกไม่มีพิษนะครับก็ พยายามหา อุปกรณ์ที่มันหาและใช้ง่ายๆ หาง่ายๆแล้วก็ใช้ได้เลยนะครับผม ก็เอาไว้มาแก้มือวันหน้านะครับ ก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลากลับบ้านกันก่อนนะครับผมฝากเป็นกำลังใจกันนะครับผม ไปครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย พอได้กินครับวันนี้